สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋ง ก่อนอื่นเฮาก็ขอให้กำลังใจทหารไทยทุกคนครับพี่น้องให้สู้ๆครับเพื่อประชาชนคนไทยเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพี่น้องสู้ครับพี่น้องจังใดก็เพื่อชาติของเฮาครับพี่น้องเพื่อประชาชนเพื่อทุกๆอย่างอยู่ในประเทศไทยครับพี่น้องก็ขอให้สิมาเว้าเรื่องเล่าของอีหละอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องเนาะก็คือว่าเบิ่งอีหละต่อครับพี่น้องเนาะอีหละก็มื้อนี้ก็อยู่ที่ชัยภูมิครับพี่น้องอยู่ที่ชัยภูมิผมเห็นแล้วก็ภูมิใจคือเก่าครับพี่น้องอีหละอุ๋งอิ๋งเฮาภูมิใจคือเก่าภูมิใจหยังครับพี่น้องภูมิใจที่ว่าขอให้อีหละเข้าไปครับพี่น้องขอให้อีหละเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนน่ะมาขอถ่ายรูปจากที่ว่าอีหละขึ้นไปเว้าแล้วลงมานะครับพี่น้องที่ว่าให้อีหละไปพักผ่อนนะครับพี่น้องอีหล่าบ่ได้พักผ่อนครับพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี หลายแล้วก็ยังมีปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเฮาเห็นว่าบ่มีคนคอยไปดูแลอีหล่าครับพี่น้องปัญหาตรงนี้ก็เกิดขึ้นครับพี่น้องคนก็เข้ามาถ่ายรูปแบบว่าหลายแน่นอีหล่าก็หายใจก็บ่สะดวกเนาะคนหลายแฮงก็คือว่าง่ายๆก็บ่มีคนไปดูแลตรงนั้นจนสักพักหนึ่งจนอีหล่าจนเห็นมีคนอยู่ตรงนั้นเห็นนะว่าว่ามันแน่นมันหลายคนโดยที่ว่าบ่ได้ถ่ายก็เลยได้เคลียร์ให้เข้าแถวจังซี่นะครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็คือว่าง่ายๆก็บ่เห็นมีแบบว่าบ่มีแบบคนที่คอยจัดแจงที่ว่าเวลาว่าอีหล่าไปเล่นเล่นหมอลำสิเนาะในวงสิก็คือมีบ่มีคนไปจัดแจงตรงนั้นก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อยครับพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังครับนี่ล่ะอีหล่าเฮาแข็งแกร่งอดทนเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนอยู่แล้วครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องทุกคนถึงได้จนมีคนในแอดมินนะครับบอกให้เข้าแถวถึงได้เข้าแถวถึงได้ทายแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนนี่แหละครับพี่น้องความฮักความแพงของ เอฟ ซี ที่มีต่ออีหล่าแล้วก็อีหล่าก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องอีหล่าเฮาก็ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปตั้งใจมาหาตั้งใจมาหาอีหล่าตั้งใจมาเบิ่งหนังคายอ้อก็ได้ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปคู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องเนาะนี่แหละที่เฮาเห็นน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับพี่น้องมันหลายเกินครับพี่น้องมามื้อนี้ชัยภูมิคนหลายอีหลีครับพี่น้องถึงขั้นกับว่าสิให้เด็กน้อยนั่งตักหรือว่านั่งข้างล่างจังซี่เลยครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่พอครับหน่อยรอบรอบหนังมันบ่พอหรือจังใดครับพี่น้องมันก็เลยมันหลายเกิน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 แบบคนน่ะหลายเกินมันก็เลยกลายเป็นว่าไปแออัดเนาะจังได๋ซี่ล่ะครับพี่น้องคนอยากเบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วครับพี่น้องสังเกตเบิ่งตั้งแต่ที่ว่าคายอ้อเข้ามามือแรกก็ว่าหลายแล้วครับพี่น้องว่าหลายแล้วมือต่อมาทุกหม่องเอ้ยที่ไปที่อีหละไปนะครับพี่น้องที่เห็นเห็นน่ะกลายเป็นว่าเช่นที่มองไอ้ อิหยังน่ะเสริมไทยนะครับพี่น้องเนาะที่บอกว่าจะปกตินี่หก หกรอบไอ้ สิบสองรอบสิแต่กลายว่ามื้อเสาร์อาทิตย์นี่ยี่สิบรอบสิเฮ็ดได้จังใดครับพี่น้องยี่สิบรอบ เห็นบ่ครับพี่น้องคนไปจังใดครับพี่น้องคือหลายแท้คือหลายคักหลายแท้ครับพี่น้องนี่ล่ะเห็นแล้วแบบ ภูมิใจกับบอสโจภูมิใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งภูมิใจในใจกับสาวน้อยเนาะที่ได้เอาง่ายๆอ่ะว่าง่ายๆอ่ะตอนแรกผมก็บ่ได้คิดขนาดนี้นะครับพี่น้องเพราะหยังครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหมอลำสร้าง หมอลำสร้างคิดว่าคงสิบ่ค่อยมีเท่าใดหรอกคนก็อาจสิมีแต่อาจสิบ่หลายแบบนี้ความคิดผมก็คือบ่หลายแบบนี้หรอกครับพี่น้อง เฮาก็บ่เคยเห็นแบบว่าหนังเรื่องอื่นเขาถ่ายให้เห็นบ่จั่งซี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่หนังคายอ้อนะเฮาเห็นแล้ว เฮาภูมิใจบ่แม่นแต่เห็นแต่ภาพเลยครับพี่น้อง แล้วก็ไอ้ คนที่เบิ่งหลายคักอะคือคือหลาวาล่ะครับพี่น้อง คือบอกง่ายๆแล่นแซงไอ้ ไอ้ไอ้หยังอะ เขาเอิ้นซุปเปอร์แมนนะครับพี่น้อง แล่นแซงได้ครับพี่น้องแซงได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับพี่น้อง หนังคายอ้อติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับช่วงนี้ช่วงนี้นะก็คือคนเขาเบิ่งหลายที่สุดก็คือคายอ้อครับพี่น้องคายอ้อติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยครับตอนนี้นี่แหละคือความงงความแปลกของผมที่เห็นเพราะว่าความคิดตอนแรกบ่คิดว่าสิมันเป็นเป็นขนาดนี้คนบ่คิดว่าคนสิไปแบบท่าเบิ่งขนาดนี้นะครับพี่น้องเนาะนี่ก็เดี๋ยวก็ถึงวันหยุดอีกแล้วครับพี่น้อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกนี่ละถ้าเบิ่งจันทร์นำนี่ครับพี่น้องวันหยุดนี่ล่ะคนสิไปเบิ่งหลายครับพี่น้องผมเชื่อว่าคนสิไปเบิ่งหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะต้องติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องใครบ่ทันได้ไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งคายอ้อคายอ้อว่าเป็นจังไดตามที่เขาเว้ากันว่าม่วนม่วนอีหลีบ่ต้องเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องต้องเข้าไปเบิ่งทุกคนต้องเข้าไปเบิ่งให้ได้อย่าขาดอย่าให้คนอื่น เว้าให้ ฟังนะครับพี่น้องอย่าให้ให้คนอื่นก็เว้าได้ว่าเฮาเนี่ยบ่ทันบ่ทันสมัย ไผบ่ทันได้ไปเบิ่งครับพี่น้องแล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับพี่น้องมื้ออื่น ตกลง เลื่อนหลายอย่างเด้อครับพี่น้องเด้ออาจสิไปหนองคายแล้วก็ลาวสิอาจสิเลื่อนครับพี่น้องอาจสิเลื่อนเลื่อนเพราะเรื่องหยังครับพี่น้องเรื่องเลื่อนเพราะเรื่องเกิดเหตุสงครามนี่แหละครับพี่น้องไทยไทยกับกัมพูชานี่ครับพี่น้องที่กัมพูชามาลุกรานประเทศไทยเนี่ยที่มายิงปืนใหญ่ใส่ประเทศไทย เอฟ ซี เอ ให้ คือเห็นให้ เอฟ ซี อีหล่าเดือดร้อนนี่แหละครับพี่น้องเลยพึ่งมื้ออื่นนี่เห็นบอกว่า ทีมคายอ้อสิไปเฮ็ดอาหารให้ คนอพยพมาจากนั่นมาอยู่ช้าง อารีนาหรือจังใดนะครับพี่น้องมาช้างสนามสนามบอลช้างอารีนานะครับพี่น้องสีอยู่นี่ก็คือ คงสิยิ่งมาบ่ถึงดอกครับพี่น้องถึงสิผู้เว้าได้คงสิบ่ยิ่งมาบ่ถึงดอกคันถึงก็เกินไปครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะที่มามองนี่แหละครับพี่น้องมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดไอ้อาหารเลี้ยง ทั้งน้ำทั้งน้ำดื่มทั้งเครื่องดื่มทั้งไอ้หลายๆอย่างเนาะไปเลี้ยงคนที่อพยพตรงนั้นแหละครับพี่น้องเนาะก็จังใดเฮาก็คอยเป็นกำลังใจทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนแล้วก็ทหารก็ให้สู้ต่อเพื่อประชา เพื่อประชาชนเพื่อประเทศไทยครับพี่น้องจังใดเฮาก็ สู้ครับพี่น้องอดกั้นอด อดกั้นมาดนแล้วครับพี่น้องเว้าง่ายๆคือทหารเนี่ยอดกั้นมาดนแล้วครับพี่น้องแต่สุดท้ายตอนนี้ก็ได้ปลดปล่อยแล้วครับพี่น้องก็ได้เอา เอ็ม สิบหก ขึ้นไป ระเบิดให้แล้วคิดว่ามื้ออื่นคงสิถ้าเกิดทางพุ่นยังบ่หยุดนี่จังใดก็มีครับพี่น้องจังใดก็มีแต่เสียอย่างครับพี่น้องเสียอย่างทหาร กัมพูชาน่ะเอาง่ายๆเอาปืนไปลบไว้ตั้ง ชาวบ้านเบิ่งดิครับพี่น้องตอนยิงเห็นบ่ครับพี่น้องภาพอ่ะ มีเด็กน้อย ไทยสิยิงไปได้จังไดครับพี่น้อง เพราะหยังมีทั้งเด็กน้อยเกิดไทยยิงไปก็หาว่าไทยไปยิงเด็กน้อยอีกล่ะครับพี่น้องแล้วก็ไปเอาปืนไปไว้ซะครับพี่น้องหลัง ตึกอีหยังน่ะที่ก็บอกไอ้ ตึกเล่นการพนันนั่นแหละคาสิโนนั่นน่ะนะเบิ่งเลยครับพี่น้องไปไปไว้อยู่นั่นน่ะพี่น้องเพื่อสิยิงมานั่นแหละเบิ่งดิครับพี่น้องมัน ทุเรศเนาะบอกอีหลีทุเรศอีหลีครับพี่น้อง จังใดก็เฮาก็อย่าลืมคอยติดตามอีหล่าให้กำลังใจทหารทุกคนทุกคนครับพี่น้องขอให้ทุกคนได้ปลอดภัยจากอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีแต่ความสุขขอให้ได้ก็สู้ๆครับทหารไทยทุกคนสู้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนครับ สู้สู้สู้ ขอบคุณครับที่ปกป้องประเทศไทยที่คอยดูแลประเทศไทยเนาะทหารสวัสดีครับ